คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ฝุ่นแดงที่ชกของรัฐมนตรีขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์กระทรวงอุตสาหกรรมไปเจอ ในโรงงานเหล็กเส้นซินเคอหยวน
ค่ะ
ครั้งแรกก็คิดกันว่าไม่มีอะไรเพราะมันเป็นผลพลอยได้จาก
อืม
การผลิตเหล็กเส้นด้วยกระบวนการเตาหลอมที่เรียกว่า ไอ เอฟ
Induction อืม
มันเป็นผลพลอยได้จากการผลิตเหล็กเส้น
ก็มีผงฝุ่น
เป็นผลเป็นผลพลอยได้จากการใช้เตาหลอมประเภท ไอ เอฟ ก็คิดว่ามันไม่มีอะไร
เป็นผงฝุ่นจากผลิตตรงนั้น
ต่อมาจึงทราบว่ามันมีราคา
ใช่ค่ะ ถ้าเอาไปสกัดไปแยก อืม
มันสามารถ สกัดเอาสังกะสีออกมาได้
แล้วก็
สังกะสีเนี่ยแพง
เอาส่งนอกด้วย ราคาดีมาก อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ ราคาดีด้วย อืม
แพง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 มันเป็นของแพงเลยล่ะเป็นผลพลอยได้ที่มีราคาสูง
ค่ะ อืม ใช่ แต่ต้องไปสกัด อืม
เอ่อ เมื่อทราบว่ามันเป็นของมีราคา
อืม
และบังเอิญบังเอิญไปเจอว่าไอ้ฝุ่นแดง ในโรงงานซินเคอหยวนมันมีตั้ง สี่หมื่นสองพัน ตัน
ทำไมมันเยอะ
มูลค่าเท่าไหร่
อืม ค่ะ มูลค่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้าน อืม
ไม่ใช่มั้ง
อ๋อ ของซินเคอหยวน
สี่หมื่นสองพัน ตัน สี่หมื่นสองพัน ตันที่ไปเจอในโรงงานซินเคอหยวนเนี่ย
อืม
ด้วยความเคารพนะ เมื่อรู้ว่ามันเป็นของแพงมันเป็นผลพลอยได้แหละแต่เมื่อรู้ว่ามันเป็นของแพงสกัดเอาสังกะสีได้
อืม
และไปเจอว่ามีตั้ง สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสองพัน ตันเนี่ยชกของรัฐมนตรีขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็เอ๊ะขึ้นมาทันที
ค่ะ
เพราะเมื่อดู ดูปริมาณการผลิต เหล็กเส้นน่ะนะ
อืม กับผงฝุ่นแดง
และไปดูรายงาน ที่เขาจะต้องทำรายงานส่งกระทรวงอุตสาหกรรมตลอดเวลา
อืม
ในเรื่องของการผลิตเหล็กเส้นผลิตออกมาได้เท่าไหร่แน่นอนในรายงานต้อง บอกถึงปริมาณผลพลอยได้ที่ออกจากกระบวนการผลิตด้วย
อืม มันไม่สอดคล้อง
เอ๊ะไปดูรายงาน
อืม
ที่ระบุถึงจำนวน ฝุ่นแดงจากกระบวนการผลิต
ฝุ่นที่ได้
แล้วไปดูปริมาณการผลิตเหล็กเส้นดูไปดูมามันไม่น่าจะมีฝุ่นแดงตกค้างในโรงงานตั้ง สี่หมื่นสองพัน ตันทางทางคนจีนเจ้าของโรงงานก็พยายามที่จะชี้แจงว่ามันสะสมตั้งแต่ปีแรก
หลายปีแล้วไม่เคยทำอะไรกับมันอืม
ชกของรัฐมนตรีขิง ก็ย้อนทันทีมันผิดธรรมชาติ คุณ กองเก็บ ผลพลอยได้จากการผลิตเหล็กเส้นเอาไว้ตั้งแต่ปีแรกที่เปิดโรงงานมันเป็นไปได้อย่างไรใครจะมานั่งทำอย่างนั้น
อืม ใช่ค่ะ มันดูแปลกๆอ่ะ
มันดูแปลกๆมันไม่สมเหตุสมผล
มันดูไม่ไม่ใช่วิสัย
ก็ลงไปคุยเลย
ก็เลย
คุยไปคุยมาคุยไปคุยมาด้วยความเคารพ
อืม
มันก็มีประเด็นที่ไปพาดพิงกับอีกสองบริษัท
ค่ะ
บริษัทที่หนึ่งชื่อบริษัท
หัวจงอุตสาหกรรมจำกัดค่ะ
หัวจงอุตสาหกรรมจำกัด
ค่ะ
ที่ไหน
ค่ะ อันนี้อยู่ที่คลองมะเดื่อกระทุ่มแบนสมุทรสาครอืม
โอเค
เขาไปตรวจค้นแล้วไงอืม
และอีกหนึ่งบริษัทที่มันโยงไปถึงก็คือ เค เอ็ม ซี
เค เอ็ม ซี หนึ่งเก้าห้าสาม ค่ะ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานี อืม
ดังนั้นดังนั้นรัฐมนตรีเอกนัฏจึงส่งชกไปลุยมันทั้งหัวจงและทั้ง เค เอ็ม ซี
ใช่แล้ว
โอ้โหไปเจอบางเส้นเงินที่แปลกประหลาดพิสดารยกตัวอย่างเช่น
อืม
หัวจง จ่ายเงินค่าซื้อ ฝุ่นแดงให้กับซินเคหยวนด้วยจำนวนเงินที่คำนวณแล้วนะมันน่าจะจ่าย
ฝุ่นแดงให้กับซิงเคอร์หยวน
เกินกว่าปริมาณที่ซื้อขายกันเป็นจำนวนเงินถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาท
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นั่นแหละค่ะ คือตัวเลขที่ไปเจอเส้นเงิน
ฟอกเงินหรือเปล่าเนี่ย ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
อืม เราก็จะไปตรวจสอบเรื่องนี้กับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเอกนัฏฮะ
สวัสดีครับพี่ดนัยครับพี่อมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณเอกนัฏจุดเริ่มต้นมันเริ่มมาจากการไปเจอฝุ่นแดงในโรงงานซินเคอหยวนที่มันมากผิดปกติ อยากรู้ที่มาของ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะอืม
อยากรู้ที่มาของไอ้ สี่หมื่นสองพัน ตัน ในชั้นนี้ในเบื้องต้นก่อนนะครับพอรู้ที่มาของ สี่หมื่นสองพัน ตันหรือยังครับ
เอ่อตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนเพราะว่าทางโรงงานไม่สามารถระบุได้ว่ามาจากไหน
ยังไม่ชัด
ผมเพิ่มเติมนิดนึงไม่ใช่ สี่หมื่นสองพัน นะครับจริงๆแล้วเกือบ
ค่ะ
หกหมื่น ตันครับพี่ดนัย
เกือบหกหมื่น เลยเหรอฮะ
อืม
เอ่อเราไปเจอครั้งแรก เจอของจริงเนี่ย สี่หมื่นสามพัน ตัน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนเอาหมายค้นเข้าไปพร้อมกับ ดี เอส ไอ เนี่ยปรากฏบุกเข้าไปในอีกโกดังหนึ่งพบอีก หมื่นสามพัน ตัน
อืม
โอเค
เป็น ห้าหมื่นหกพัน ตัน
ค่ะ
แล้วก็พบว่าก่อนหน้าเนี่ยมีการลักลอบนำฝุ่นออกมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยอีก สองพันห้าร้อย ตันก่อนหน้า
ครับ
ค่ะ
นะครับก่อนที่จะมีตึกถล่มในช่วงที่โรงงานถูกปิดไปนะครับเ
ครับ
ค่ะ
พราะฉะนั้นบวกกันสามยอดเนี่ยคาดการณ์ว่ามีฝุ่นอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ตันครับเกือบเกือบ หกหมื่น ตันครับ
โอ้โห
อืม
เยอะมากเลยนะ
แล้วก็ไม่สามารถชี้แจงได้เยอะมากเยอะผิด
ว่ามายังไง
เยอะเยอะ
ปกติครับ
ค่ะ
แล้วเขาชี้แจงไม่ได้เหรอครับว่าไอ้
เพราะก่อนหน้าเขาชี้แจงชี้แจงมาในระบบเนี่ยแจ้งว่ามีครอบครองฝุ่นอยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบห้า ตันหรือ
อ๋อแจ้งว่าสองพันสองร้อย
สองพัน กว่าตันครับ
อืม
โอ้น้อยมาก
แจ้งว่าสองพันสองร้อย
ค่ะ
อืม
ฮะเขาเขาก็อาจจะบอกว่าเขาไม่เข้าใจระบบก็ได้จริงๆแล้วแจ้งแต่ละปี สองพันสองร้อย สองพันสองร้อย เนี่ยมันคือยอดยอดทั้งหมดแต่เขาจะบอกว่าเอาต้องเอามาบวกกันแต่บวกกันยังไง
ครับ อืม
สองพันสองร้อย ทุกปีมันก็ตกหมื่นกว่า
อืม
ก็ไม่ถึง หกหมื่น อยู่ดีนะครับเราไปคำนวณจากปริมาณเหล็กที่ถูกผลิตตั้งแต่ปี
ค่ะ
ห้าเจ็ด จนมาถึงขยายโรงงานปี
ครับ
หกสอง จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเอาว่าถ้ามีการผลิต มีมีของเสียก็คือฝุ่นแดงที่ออกมาจากการผลิตเหล็กเนี่ยตลอดระยะเวลาประกอบกิจการมา
ครับ ครับ ครับ
เดวันมายังไงก็ไม่ถึงครับ
ครับ
อืม ไม่ถึงหกหมื่นอืม
เต็มที่ก็สี่หมื่นกว่า ห้าหมื่น ไม่ถึง หกหมื่น ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ผิดปกติอีกที่มีครอบครองไว้มาตลอดโดยที่ไม่เอาออกไปเลยไม่จัดการเลย
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่
กับ
อืม
ได้
ของเสียมันมันไม่มีทางครับ
เอามากองไว้ทำไมอืม
ไม่มีใครเขาทำกันนะนะ
หลอกใครก็ไม่มีใครเชื่อครับ
ค่ะ อืม
โอเคดังนั้นดังนั้น
แล้วผมก็ไปตรวจไปตรวจองค์ประกอบของฝุ่นที่ปรากฏอยู่ที่ซินเคอร์หยวนเนี่ยก็พบความผิดปกติอีก
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าฝุ่นเนี่ย โดยปกติฝุ่นที่ผลิตออกจากกรรมวิธีผลิตเหล็กแบบเตา ไอ เอฟ เนี่ย
ฮะ
ก็จะมีความบริสุทธิ์อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์อย่างมากนะครับ
ครับ ครับ
ปรากฏไปพบกองหนึ่งซึ่งเป็นกองใหญ่
อืม
มีความบริสุทธิ์เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้
มันก็ผิดปกติว่าไอ้ฝุ่นลักษณะแบบนี้มันออกมาจากเตาหลอมได้ยังไง
ครับ
หรือมันมาจากไหน
เออ
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็เลยต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติม
ครับ ครับครับดังนั้นดังนั้นชัดเจนว่าไอ้ฝุ่นแดงที่ซินเคอหยวนมันต้องมีฝุ่นแดงนอกระบบจำนวน
ครับ
อืม
ไม่น้อยทีเดียว
สันนิษฐานว่าเป็นแบบนั้นครับสันนิษฐานว่าไม่ได้มาจากกระบวนการผลิต
ทีนี้ทีนี้ โอเค
อืม
นะครับ
ทีนี้ฝุ่นแดงที่ซินเคอหยวนมันโยงไปที่หัวจงอย่างไรเราจึงตัดสินใจส่งชกไปลุยที่หัวจงฮะ
อืมตรวจค้นที่หัวจง
หัวจงเนี่ยจริงๆก่อนหน้าตึกถล่มเนี่ยก็ถูกบุกมาแล้วนะครับเพราะพบว่ามีความถูก
อ๋อถูกบุกมาแล้วนะ
ค่ะ
บุกถูกไปไปไปปิดมาก่อนหน้านี้แล้วครับตอนก่อนตึกถล่มฮะเพราะ
ตรวจค้นมาแล้วใช่ไหมคะ อืม
อืม
บริษัทหัวจงเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทที่รับแปลงสภาพตัวฝุ่นนะฮะแปลงสภาพฝุ่นเนี่ยให้เป็นของเสียให้เป็นของดี
อืม
จากฝุ่นก็แปลงสภาพออกมาเป็นผงซิงค์ออกไซด์นะฮะแล้วก็ส่งออกไปขาย
อืม ครับ
นะครับปรากฏว่าเราพบความเชื่อมโยงของหัวจงกับบริษัท นำเข้าส่งออกก็คือบริษัท เค เอ็ม ซี
ครับ
นะฮะหัวจงอยู่สมุทรสาคร เค เอ็ม ซี อยู่ปทุมธานี เค เอ็ม ซี ทำหน้าที่นำเข้าส่งออกปรากฏว่าก่อนหน้าเนี่ยมีการลักลอบนำเข้าฝุ่น ลักลอบนำเข้าฝุ่นเวลาแจ้งพิกัดแจ้งพิกัดว่าเป็นซิงค์เป็นสังกะสีบริสุทธิ์
ครับ
ปรากฏว่าไปพบว่าไม่ใช่ครับมันเป็นกากของเสียอุตสาหกรรมคือเป็นฝุ่นก็
ครับ
เค เอ็ม ซี ลักลอบนำเข้าแล้วก็ส่งให้กับหัวจง
ครับ ครับ
นะฮะปรากฏว่าพอเราไป ซิงเกอร์หยวนก็พบอีกว่าซิงเกอร์หยวนเนี่ย ก็มีการลักลอบเอาฝุ่นไปให้หัวจง
อ๋อครับ
อืม
เราก็เลยตามไปดูที่หัวจงอีกรอบก็พบความแปลกประหลาดคือเอ่อช่วงก่อนที่ตึกถล่มเนี่ยปลายมีนาคมเนี่ยในขณะที่ ซิงเกอร์หยวนโรงงานถูกปิดอยู่พบว่าเอ่อทางหัวจงเนี่ยจ่ายเงินให้กับ ให้กับซิงเกอร์หยวนไปประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสองวันสองรอบรวมกันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านอ้างว่าเป็นการจ่าย
ครับ
advance เงินคือจ่ายล่วงหน้า
ครับ
นะครับ
อืม
เอ่อก็แปลกประหลาดมากครับ แปลกประหลาดมากครับ
อืม อืม จ่ายค่าสินค้าล่วงหน้า
คือเราเราต้องดูอย่างนี้ครับพี่ดนัยมันมีสองกระบวนการซ้อนกันนะครับ
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้กลุ่มจักรวาลศูนย์เหรียญเนี่ยบนดินก็บนดินก็ขายเหล็กใช่ไหมครับแต่เหล็กก็เหล็กด้อยคุณภาพขายในราคาถูกมาดั้มตลาดนะครับ
อืม อืมครับ ครับ
ไม่เกิดมูลค่าแต่ใต้ดินเนี่ยมันก็มีกระบวนการ ลักลอบนำเข้าแล้วก็ขนย้ายฝุ่น เราพูดถึงฝุ่นเนี่ยคนก็เข้าใจว่าเป็นของไม่มีมูลค่าแต่ฝุ่นเนี่ยมีมูลค่า
ครับ
ค่ะ
เราประเมินที่กองอยู่ที่ซิงเกอร์หยวนเกือบ หกหมื่น ตันเนี่ยประเมินได้มูลค่าน่าจะเกิน สองพัน ล้านบาท
ส โอ้โฮ
นะครับแล้วในแล้วในกระบวนการที่มีการก่อนหน้านี้มีการลักลอบนำเข้าทีละเป็นหมื่นหมื่นหมื่นตันเนี่ย
ครับ
ก็คูณไป ตันละประมาณ สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาทในตัวมูลค่า
ครับ
นะครับก็ลักลอบนำเข้าทีนึงก็หลายร้อยล้านบาท
ครับ
นะครับ
ค่ะ
และพบว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่า
ครับ
การนำเข้ากากของเสียเนี่ยต้องได้รับอนุญาตจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้น
ครับ
ไม่เคยได้รับอนุญาตครับปรากฏว่าอุตสาหกรรมจังหวัด มีเอกสารที่ศุลกากรกับอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยตัวจริงกับตัวสำเนาข้อความไม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับอุตสาหกรรมจังหวัด ไป อ้างว่าไปตรวจสอบเสร็จอนุญาตให้นำเข้าแล้วแต่ที่ศุลกากรก็ไอ้ที่ศุลกากรเนี่ยอ้างว่าได้รับเอกสารจากอุตสาหกรรมจังหวัดว่าได้เข้ามาตรวจแล้วอนุญาตให้นำเข้าแล้วแต่ปรากฏสำเนาที่อุตสาหกรรมจังหวัดไม่เป็นแบบนั้นครับ
ครับ สำเนาที่อุตสาหกรรมจังหวัดระบุอย่างไรครับ
ว่าต้องให้ไปให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมไปตรวจก่อน
อ้าว
อ๋อ มีการระบุ
เลขเดียวกันนะครับ
พอไอ้ ฮะ
ตัวจริงกับสำเนาข้อความไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็พบ
คำถามคือ
พบความผิดปกติอีกพอไปตรวจที่อุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยไม่ใช่เอกสารล็อตนี้ที่ถูกปลอมแปลงเท่านั้นแต่ปรากฏว่าก่อนหน้าเนี่ยมีการออกคำสั่งอนุญาต
ครับ ครับ
นะครับให้ ไปไปตรวจดูฝุ่นปรากฏตีความว่าเป็น
อืม
สังกะสีบริสุทธิ์ไม่ใช่ฝุ่นแล้วอนุญาตให้นำเข้านะครับโดยที่อุตสาหกรรมจังหวัดจริงๆแล้วไม่มีอำนาจครับ
อืม อืม อืม
อำนาจอยู่ที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นครับไม่เคยมีการขออนุญาตเลย
ครับ ครับสันนิษฐาน
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในกระบวนการตอนนี้ถูกตั้งสอบหมดแล้วครับ
ครับ
อืม
เจ้าที่ที่สงสัยว่าน่าจะรู้เห็นเป็นใจพยักหน้ากับแก๊งแก๊งนี้นะครับจะประกอบด้วยอุตสาหกรรมจังหวัดกี่จังหวัดฮะ
หลักๆก็จังหวัดชลบุรีครับตอนนี้กำลังตรวจดูที่ปราจีนด้วยอีกอีกจังหวัดหนึ่งครับ
ชลบุรีปราจีน
ชลบุรีกับปราจีน มีอื่น
ก็เป็นเบอร์
สองจังหวัด
อีกไหมคะ
ต้นเลยเบอร์ต้นๆเลย
อืม อืม
และที่
นะครับแต่ว่า ผมผมอยากฉายภาพนี้ฮะพี่ดนัยพี่อมรรัตน์คือ
ห้าห้า
ค่ะ
มันมันกระบวนการที่มันพิสดารมากนะครับเหล็กไอด้วยกรรมวิธี
ห้า
ไอ เอฟ เนี่ยเราทราบดีว่ามาจากประเทศจีนที่เขาเตะออกมานะฮะจริงการผลิตเหล็กเราก่อนหน้าเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้อนุญาตให้ผลิตด้วยกรรมวิธี
ครับ
ไอ เอฟ นะครับ
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าปีห้าเก้าเนี่ยสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเราก็ไปอนุญาตนะครับออกประกาศเลยประกาศมอกรองรับสำหรับเหล็กที่ผลิตจากเตา ไอ เอฟ ซึ่งจีนก็เตะออกมาปีหกสิบ
ครับ
กลุ่มโรงงานเหล่านี้ก็ย้ายฐานการผลิตเอาเครื่องจักรมาตั้งในประเทศไทยแล้วก็ทยอยขอใบอนุญาตจากสมอ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้มาปีหกหนึ่ง หกสอง
ครับ
ปรากฏถ้าเราจำกันได้เนี่ยปีหกสามเนี่ยเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยอยู่ในสภาพ oversupply คือผลิตมากกว่าที่ต้องการเยอะ
ครับ
ก็มีคำสั่งห้ามตั้งห้ามขยาย
ครับ
แต่ปรากฏว่ากลุ่มโรงงานเหล่านี้ครับ
อืม
นอกจาก มีการได้รับอนุญาตเปิดโรงงานทั้งทั้งตัวมอกแล้วก็เปิดโรงงานแบบผิดปกติบางโรงงานเนี่ยแจ้งประกอบก่อนที่จะได้รับอนุญาต อี ไอ เอ อีกต่างหากนะครับก็มีนกรู้เนี่ย มีนกรู้เนี่ยไป ขยายโรงงานไปอนุญาตให้ขยายโรงงานก่อนที่จะมีคำสั่งห้ามตั้งห้ามขยายในช่วงปีหกสอง หกสาม
ครับ
อ๋อ
แล้วขยายเนี่ยขยายไม่ใช่ขยายน้อยๆนะครับขยายเป็นหลายสิบเท่าแล้วขยายเผื่อไว้อีก
ค่ะ
คือเมื่อคำสั่งห้ามตั้งห้ามขยายออกแล้วเนี่ยกลุ่มโรงงานเหล่านี้มีโควต้าที่จะผลิตเหล็กเพิ่มได้ตามใจชอบ
อืม
นะฮะแล้วกลุ่มโรงงานเหล่านี้เราก็พบมีลักษณะแปลกประหลาดคือหลายโรงก็เหมือนหัวตลาดอีกนะครับแบ่งกัน
ครับ
อืม
ขายบุกตลาดเนี่ยไซส์นี้ฉันผลิตฉันขายอีกไซส์หนึ่งเธอผลิตเธอขาย
ครับ
แล้วการบำบัดกำจัดของเสียก็ใช้บริการบริษัทเดียวกันเช่นหัวจง แล้วปรากฏว่าหัวจงตัวของเสียก็ไม่ใช่ของเสียที่ผลิตออกมาจากกรรมวิธีการผลิตเหล็กเท่านั้นครับมีการลักลอบนำเข้าของเสียจากต่างประเทศอีก
ครับ ครับ
อืม
คราวนี้ไปใหญ่แล้วครับไม่ใช่แค่ผลิตเหล็กด้อยคุณภาพขายเท่านั้นแต่ว่ามีกระบวนการลักลอบนำของเสียอีกต่างหาก
ครับ ครับ ครับ
และผมบอกเลยนะครับที่อยู่ในกระบวนการเหล่านี้ต้องมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงทั้งฝ่ายข้าราชการและฝ่ายการเมืองเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องทุกวันนี้ยังวิ่งอยู่เลยครับจะยกเลิกเตา ไอ เอฟ จะจัดการกับพวกโรงเหล็กจะจัดการกับกากอุตสาหกรรมยังไปวิ่งเต้นอยู่เลยครับ
วิ่งเต้นสายไหนเขาวิ่งสายไหน
และผมเตือนก่อนเลยว่า
สายการเมืองเหรอคะ
เตรียมตัวได้เลยว่าผมเอาผิดแน่นอน
เขาวิ่งสายไหนฮะ
เออ
ก็ไปพยายามล็อกไว้ว่าพยายามจะบอกว่า ไอ เอฟ เนี่ยเป็นการผลิตกรรมวิธีแบบอะไรเทคโนโลยีชั้นสูงสูงส่งมากนะครับผมก็แปลกใจว่ามันสูงส่งขนาดไหนมลภาวะก็เยอะเหล็กก็ด้อยคุณภาพ
ครับ
อืม
นะครับแถมมาตีตลาดทำธุรกิจไทยเจ๊งหมดเนี่ย
ครับ
ก็ไปพยายามล็อบบี้กลุ่มบริษัทโรงเหล็กที่ผลิตเหล็กด้วยเตา
อืม
ไอ เอฟ ให้วิ่งมาคัดค้านเพราะตอนนี้ผมประกาศออกไปแล้วว่ายังไงเนี่ยจะยกเลิกไอ้เตา
ครับ
ไอ เอฟ นี้ให้ได้แน่นอนนะครับ
ครับ ครับครับ
อืม
ก็มีการไปวิ่งเต้น
ครับ
พอสมควรนะครับผมผมเตือนผ่านรายการไปเลยครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านรู้ดีว่าท่านคือใครและท่านทำอะไรอยู่
โอ
อืม
นะครับบางคนเนี่ยชอบชอบแปลงตัวตั้งฉากทำตัวเป็นผู้รู้กูรูรู้รู้เยอะไปหมดนะครับ
เค
อืม
เก่งมากเป็นคนดีแต่เบื้องหลังเนี่ยเน่าครับ
เดี๋ยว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 คุณ
ครับ
กูรูผู้รู้คนดีด้วยอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเอกนัฏคุณเอกนัฏเอากันชัดๆ
<chuckles>
ครับ
เตือนใครเตือนใครเตือนใครเตือนนัก
เออ
อ่า
การเมืองเตือนข้าราชการ
หรือ
นัก
เตือนเตือน
เตือนใคร
การเมืองแล้วก็ข้าราชการระดับสูงที่เกษียณไปแล้วนะครับว่าเลิกมาวิ่งได้แล้วนะครับ
ข้าราชการระดับสูงและนักการเมือง
แล้วท่านไม่ต้อง
อืม
แล้วกรรมตามทันแน่นอนครับท่านไปดูว่าในช่วงช่วงนั้นแหละครับหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง
อ๋อครับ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 
ท่านทำอะไรเอาไว้เนี่ย กรรมตามทันครับ
โอเคโอเคอ่ะคุณเอกนัฏผมถามตรงๆ
อ่ะ
กำลังส่งสัญญาณเตือนคนที่คนจีนเขาเรียกว่าท่านอิดใช่ไหมครับท่านอิด
<chuckles>
เอาหัวเราะ
อย่าหัวเราะสิคะ ตอบเลยค่ะ
ท่านอิดใช่ไหมฮะ
คือคือคือในวงการเนี่ยเขาเขารู้กันดีนะครับมีผู้อยู่เบื้องหลัง
อ๋ออ๋ออ๋อถ้าบอกว่าถ้าเรียกว่าท่านอิดนี่รู้กันเลยเหรอฮะ
มีทั้ง มีทั้งตำรวจมีทั้งทหารมีทั้งนักการเมืองที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการทั้งหมดนี้นะครับก็ผมบอก
ตำรวจนี่เอาเอากันตรงๆนะคุณเอกนัฏตำรวจนี่พลตำรวจเอกชอช้างใช่ไหม
ตำรวจ
พลตำรวจเอกพลตำรวจเอกครับชื่อย่อก็พิจารณาไปพูดเองแล้วกันนะฮะแต่ว่า
เออใช่ไหมใช่ไหม
ชอช้างเหรอชอช้างเห
ระดับ
ชอช้าง
รอชอ
สูงสุด
ใช่ไหม
ช้างเหรอ
พลตำรวจเอกนะครับ
ชอช้างใช่ไหม
ถ้าเป็นข้าราชการการการเมืองเป็นฝ่ายการเมืองก็เป็นเบอร์ต้นๆของในกระทรวงอะครับตำแหน่งก็ไม่ได้เล็กไปกว่าผมอะครับ
โอเค เอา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 โอเค
เออเบอร์ต้นๆในกระทรวงด้วย อ่ะ
เอาละครับ
ครับ ไปดูนะครับแล้ว
ผม
ค่ะ
เขารู้ดีอยู่ นะฮะสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็แปลกใจซินเคอหยวนผมสู้มาตั้งแต่ธันวาก็มีการวิ่งก่อนหน้า
ครับ
แต่มันที่มันแปลกประหลาดคือหลังตึกถล่มเนี่ยยังไม่สำนึกกันอีกครับ
อืม
พอจะยกเลิกเตา ไอ เอฟ ก็ยังมาวิ่งกันอีกครับ
โอเคได้ครับ
แต่ไม่มีทางครับผมผมไม่หมูหรอกครับผม
ได้ครับได้ครับ
ไม่
เตรียม
ได้ครับ
ทบทวน
พร้อมทุกอย่าง
ได้ครับ
ใดๆ
ไว้เรียบร้อย
โอเค
อืม
หมดแล้ว
โอเค
อ่ะ
ครับ
โอเค
รับทราบตามนี้ขอบคุณนะคะท่านรัฐมนตรีคะ
โอเค ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้จัดเต็มเลยนะคะท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมฝากไปหลายคนเลยหนาวหนาว
ชอบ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 
<laughs> พักกันก่อนนะอืมท่านอีก
ท่านอิด พลตำรวจเอกชอช้าง
แล้วใครอีกมีอีกนะมีอีกนะมีอีกสองสามคน
ไม่บอก มีใช่ใช่มีสองสามคน
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าฮะ
นี่นี่กักไว้กักไว้หากินพรุ่งนี้บ้างสิ
แล้วจะเล่นใช่ไหมหมายถึงพรุ่งนี้เล่นไหมฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ทวงนะอ่ะ